สวัสดีค่ะคลิปนี้เรามาสลายไขมันกันนะคะ หาเบาะหาเสื่อโยคะมารองนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะตะกายตัวลงไปเป็นสไปเดอร์แมนค่ะ วอร์มก่อนนะคะ ด้วยการวิ่งแบบนี้ค่ะ สักประมาณ 25 ครั้งนะคะ แล้วก็ไต่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ยืดแขนและขาขึ้นมา ค้างเอาไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็ไต่กลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำซ้ำวนไป 5 รอบค่ะ นี่รอบที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบที่ 2 ตามมาเรื่อยๆ วิ่งไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆไต่ตัวลงไปนะคะ ไต่แบบนี้ แล้วก็ยืดแอนตัวขึ้นมาค่ะ ช่วยยืดแขนและขาด้วย สลายไขมันได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการคาดิโอที่สนุกแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ทำซ้ำวนไป 5 รอบนะคะ วันละ 3-4 เซต ก็จะช่วยสลายไขมันได้ดีมากๆเลยค่ะ ไต่ลงไปนะคะ แล้วก็ยืดแบบนี้ จะช่วยยืดแขนและขาได้ดีด้วยค่ะ วิ่งมาเหมือนเดิมนะคะ จะรู้สึกเลยว่าถ้าทำตามกิ๊กเรื่อยๆตลอดคลิปเนี่ย จะหัวใจเต้นแรงเลยทีเดียวนะคะ หัวใจเราจะแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่รอบที่ 4 แล้วนะคะ เยี่ยมมาก รอบสุดท้ายค่ะอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ทำซ้ำต่อได้นะคะ 3-4 รอบต่อวันค่ะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 5 รอบนะคะ อ่ะ รอบสุดท้ายค่ะ สู้ๆนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ยืด ถ้าใครทำยังไม่ทันรอบแรกๆเนี่ยทำช้าๆก่อนก็ได้นะคะ เก่งมากเลย ไงก็ขอให้ทำซ้ำนะคะ จะได้แข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ บ๊ายบาย